สวัสดีท่านที่เข้ามาดูมาชม อันนี้ก็จะเป็น งานพับมือ ด้วยเครื่องแท่นที่ตัวที่ผมไม่เคยลงวิธีทำไว้ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นกล่องขนาด 2 แอมป์นะ แต่ ถ้าเราวางแนวตั้งอย่างเงี้ย ผมว่า มันจะเล็กไปนิดนึง เพราะว่ามันจะแค่เสมอชนขอบหม้อแปลงเลย มันจะเสมอขอบเลย แต่มันเหมาะสำหรับที่การที่จะวางแนวนอน แนวนอนมันเนี่ย ประมาณเนี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะพอดี มีพื้นที่ไว้ใส่ซิงค์ได้ หรือว่าจะเป็นวางวงจร ไฟกระพริบ วงจร square wave หรือว่า วงจร stable ตัวนี้ก็จะเป็นฝา พอปิดฝาแล้วก็จะลักษณะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น แต่ตัวนี้เป็นมิเนียมเก่า ก็จะ ใกล้เคียงกันประมาณนี้ ไอ้ตัวนี้เป็นฝาตัวใหม่ ใหม่ล่าสุดเดี๋ยวผมปิดฝาครอบไปดู มันหน้าตามันจะประมาณไหน ตัวนี้ฝาจะแน่นนิดหนึ่งผมทำให้มันแน่น แล้วปิดฝาก็จะหน้าตาครับประมาณ หน้าตาสีสันก็จะประมาณนี้ ฝาก็จะ ให้ยื่นออกมาด้านหน้านิดหนึ่งเพื่อที่จะ ให้มันกบไอตัวปลั๊กเสียบ นิดหนึ่ง หน้าตาประมาณนี้สวัสดี